พี่ไปส่งไหม
อืม จะดีเหรอคะพี่
ดีกว่านั่งรอตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นะ
ขวัญฟังพี่ก่อน
ไม่ฟัง เอาตรงๆนะพี่ หนูอะใช้ชีวิตอยู่กับพี่อะมีแต่ต่ำลงต่ำลง พี่ไปตามทางของพี่เถอะ หน้าตาอย่างหนูอะหารถหรูๆนั่งได้ไม่ยากหรอก
ขวัญ
โอ๊ยชีวิตฉันทำไมมันลำบากอย่างนี้เนี่ย ต้องเดินไปขึ้นรถเมล์
ไปไหนอะน้อง
อ๋อ หนูกำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์ค่ะพี่
นั่งรถเมล์ไปทำงานเหรอ ให้พี่ไปส่งไหม
โอ้ยพี่ หนูไม่มีตังค์จ่ายค่าแท็กซี่หรอกพี่
อ๋อไม่เป็นไร สำหรับน้องพี่มารับมาส่งได้ทุกวันเลย
เออ มันจะดีเหรอพี่
เออ ดีสิ ถึงพี่จะจนอ่ะ พี่ก็จริงใจนะ
เอาวะ ดีกว่าต้องนั่งรถเมล์ไปตลอดชีวิต
ไม่ต้องคิดมาก พี่ยินดีไปรับไปส่ง
อืม ก็ได้พี่ ขอบคุณนะพี่
เดี๋ยวเย็นพี่มารับนะ
จ้า
ขึ้นมาเลยจ้า
จ้า ขอบคุณนะพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารับมาส่งเหมือนเดิมนะ
จ้าพี่ ขอบคุณนะพี่
เออ ขอโทษนะครับ นี่ใช่บริษัทไลออนสมายป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีผมจะไม่ได้ต่อแผนกบัญชีครับ
เออ เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ฮ่ารถสวยจัง ถ้าชีวิตนี้ได้นั่งรถหรูๆแบบนี้ก็คงจะดีเนาะ ไปทำงานดีกว่า ทำไมยังไม่มาอีก
น้องที่บอกทางพี่เมื่อเช้านี่ยังไม่กลับอีกเหรอ
อ๋อ ยังค่ะ หนูรอพี่มารับ
อ้าวแล้วหนูมานั่งรอนานยังเนี่ย
อืม ก็นานแล้วค่ะพี่ ยังไม่เห็นมารับเลย
งั้น พี่ไปส่งไหม
อืม จะดีเหรอคะพี่
ดีสิหนู ดีกว่านั่งรอตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นะ แล้วบ้านน้องอยู่ไกลไหม
เออ ไม่ไกลหรอกค่ะพี่ อยู่แถวๆเนี้ยแหละ
ไปงั้นเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เออ ก็ได้ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
เอ๊ะขวัญไปไหนนะ ขวัญ
มาทำไม พี่บอส พี่บอส พี่หายไปไหนมา พี่มารับหนูใช่ไหม
เปล่า พี่มารับแฟน
พี่บอส อ้าวแล้วหนูล่ะพี่
หนูก็แค่ของเล่นของพี่อ่ะ หนูก็แค่ของเล่นของพี่อ่ะ
พี่บอส พี่บอส พี่ พี่บอส
ขวัญ
พี่จะมาทำไมเนี่ย
ขวัญ ขวัญทำไมไม่กลับบ้าน
จะกลับไปทำไม อยู่กับพี่อ่ะ ชีวิตหนูไม่ดีขึ้นหรอก ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมารับมาส่งหนูแล้วนะ
ทำไมล่ะขวัญ
ดูสารรูปพี่สิ ใครจะไปทนอยู่กับคนจนๆอย่างพี่ได้ พี่น่ะไม่มีปัญญาเลี้ยงหนูหรอก หนูอ่ะก็อยากมีรถหรูๆนั่งนะพี่ ใครเขาจะไปทนนั่งแท็กซี่ทั้งชีวิต
ขวัญฟังพี่ก่อน ขวัญฟังพี่ก่อน
ไม่ฟัง เอาตรงๆนะพี่ หนูอะใช้ชีวิตอยู่กับพี่อะมีแต่ต่ำลงต่ำลง พี่ไปตามทางของพี่เถอะ หน้าตาอย่างหนูอะหารถหรูๆนั่งได้ไม่ยากหรอก
ขวัญ ขวัญฟังพี่ก่อน
ไม่ฟัง
เฮ้ยขวัญ
อะไรอีกล่ะพี่
พี่อยากจะบอกว่าพี่ถูกหวยสิบสองล้าน
อะไรนะพี่ พี่ถูกหวยสิบสองล้านเหรอ
พี่วางแผนไว้ว่าชีวิตของเราต้องดีขึ้น แต่ตอนนี้พี่คิดว่าพี่เปลี่ยนใจแล้วล่ะ ขอให้ขวัญโชคดีนะ
สิบสองล้าน พี่ออม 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 พี่จะทำอย่างนี้กับหนูไม่ได้นะ หนูขอโทษ
คนเราเมื่อตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้ว จงช่วยกันทำมาหากิน ต้องมีทุกข์และมีสุขร่วมกัน อย่าหวั่นไหวในสิ่งรอบข้าง แล้วสักวันชีวิตคู่ของเราจะประสบความสำเร็จ ขอเป็นกำลังใจให้กับชีวิตคู่ที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยนะครับ